สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเลอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันอาทิตย์นะคะที่เจ็ดนะคะ ตอนนี้เลกำลังยืนอยู่บนแปลงที่ดินนะคะ หน้าหาดแม่ลำพึงตำบลแม่ลำพึงอำเภอบางสะพานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เรากำลังแบ่งขายอยู่ณตอนนี้นะคะ จะมีเนื้อที่ สองร้อย ตารางวาและ หนึ่งร้อย ตารางวากว่าๆนะคะ ใครท่านใดที่ใฝ่ฝันอยากจะมีแปลงที่ดินอยู่ใกล้ชายหาด เพียงเดินข้ามถนนนะคะ เดินลงหาดได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวมากมายนะคะ และไม่ว่าจะเป็นน้ำตกนะคะ แล้วก็แหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติต่างๆมากมาย ใกล้ตลาดนะคะ เดินทางเพียง เจ็ดถึงสิบ นาทีเท่านั้นเองนะคะ เซเว่นนะคะมีอยู่ สามสี่ ที่นะคะ ทุกอย่างลอยลายล้อมไปด้วยความสะดวกมากมายธนาคารไปรษณีย์ปั๊มน้ำมันนะคะ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะคะ เราถมให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการเคลียร์ที่อีกหนึ่งครั้ง แล้วก็จะถมที่ให้สวยเลยนะคะ ใครท่านใดที่อยากจะมี บ้านนะคะ บ้านพักหรือบ้านพักตากอากาศ หรืออยากจะจับจองไว้ทำเป็นโฮมสเตย์รีสอร์ทนะคะ ก็สามารถ ที่จะเดินทางมาดูที่ดินก่อนได้ เพราะว่าเพื่อนบ้านนะคะ จับจองไว้ทำโฮมสเตย์รีสอร์ทกันแล้วเรียบร้อยนะคะ แปลงที่ดินแปลงนี้ยังอยู่ใกล้กับ ไฟฟ้านะคะ นะไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมด้วยน้ำประปานะคะ และอยู่ หน้าชายหาดนะคะ เพียงเดินถนนนะคะ ลงหาดนะคะ สะดวกสบายมากๆเลยเนาะและยังอยู่ใกล้กับร้านกาแฟนะคะ ที่กำลังก่อสร้างนะคะ จะเปิดใช้บริการในเร็วๆนี้นะคะ เป็นทั้งออฟฟิศของเรานะคะ แล้วก็ยังเป็นร้านกาแฟร้านอาหารด้วยเช่นกัน ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครท่านใดที่อยากจะมีแปลงที่ดินแปลงสวยใกล้หาดนะคะ เดินลงหาดแม่ลำพึงนะคะ ด้านฝั่งด้านนี้นะคะ จะอยู่ใกล้กับสถานีตำรวจค่ะ เพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นเอง แล้วก็ อ่าแค่อ่า แล้วก็ จะเรียกว่าอะไรอ่ะตำบล สถานที่ราชการตรงข้ามกับสถานีตำรวจนะคะ ไม่ไกลเลยนะคะ เดินทางไป อ่าวบ่อทองหลางด้านนี้นะคะ ประมาณ สี่ถึงห้า นาทีเท่านั้นเองนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตนะคะ ในบริเวณเขตนี้ด้วย ฝากไว้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมีที่ดินแปลงสวย สามารถติดต่อทีมงานเลสมาร์ทแลนด์หรือเลได้นะคะ ยินดีให้รายละเอียดและข้อมูลทุกๆท่านนะคะสำหรับวันนี้ขอลาทุกๆคนไปก่อนค่ะ และกลับมาพบกับเลได้ใหม่ ในรายละเอียดข้างหน้าและครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ